สวัสดีค่ะ ในช่วงระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันจันทร์หน้านะคะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ โดยเฉพาะเกษตรกรนั้นควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรกันไว้ด้วยนะคะ สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นและลอกใหม่จากประเทศจีนนั้น จะแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ ประกอบกับช่วงนี้ก็ยังมีกระแสลมตะวันออกที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ก็ส่งผลให้วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะและหลังฝนตกอุณหภูมิก็จะลดลงและมีลมแรงด้วยค่ะ โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะคะ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคเหนือก็จะมีอุณหภูมิลดลงตามมาในระยะถัดไปค่ะ สำหรับบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้นะคะ วันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยส่วนมากก็จะอยู่ที่บริเวณตอนล่างของภาคค่ะ สาเหตุนั้นก็เนื่องมาจากช่วงนี้ยังมีกระแสลมตะวันออกที่พัดเข้ามาปกคลุมนะคะ ประกอบกับระยะนี้นะคะ หรือว่าในช่วงระหว่างวันศุกร์ถึงวันเสาร์นี้หย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้นั้นมีแนวโน้มนะคะว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังคาดว่าจะเคลื่อนเข้ามาใกล้บริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซีย และที่บริเวณภาคใต้ตอนล่างด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะในช่วงประมาณวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์นะคะ กลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามัน ส่งผลให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ รวมไปถึงคลื่นลมนะคะ โดยเฉพาะด้านฝั่งอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงขึ้นด้วย ในช่วงประมาณวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ และช่วงนี้เราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาคนะคะ รวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในช่วง เจ็ด วันข้างหน้ากันค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา และจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ช่วงนี้เกษตรกรควรดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ปีกควรควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือน อย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า กับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สามถึงสี่ องศา ระยะนี้ขอให้เกษตรกรดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ปีกควรควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือน อย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็วค่ะ ภาคกลางในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง เกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการตากผลผลิตทางการเกษตรไว้กลางแจ้งนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เปียกชื้นเสียหายได้ และในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมอุณหภูมิที่ลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ก็ควรดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ภาคตะวันออกในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง เกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการตากผลผลิตทางการเกษตรไว้กลางแจ้ง เพราะอาจจะทำให้เปียกชื้นเสียหายได้ และในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ นี้อุณหภูมิที่ลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ทำให้อากาศเย็นกับมีลมแรง ควรดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ภาคใต้ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าว และฝนที่ตกติดต่อกันจะทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูง ควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา และในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมนี้อ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นลมแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ